วันนี้สคริปต์ของการวันนี้ครับผม
โอ้ค่ะ
เรามีเวลา สาม นาทีนะครับ เสียงพร้อมนะครับ record ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
รายการกระจกแตกครบทุกหกด้านเสนอตอน แดดของโลก ให้เสียงภาษาไทยโดย เคที่ แอน จอร์จ จากหลักฐานตามบันทึกข้างใบซาที่ค้นพบทางภาคอีสานของไทยเล่าว่า มีพ่อค้าชาวโปรตุเกสตาน้ำข้าว เดินทางเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนแย้กับชาวสยามประเทศเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว เมื่อถึงคราวเรือจอดเทียบประตูเมือง ความร้อนจากแสงอาทิตย์แห่งแดนตะวันออกก็แผดเผาเขาจนสิ้น
อยู่บ่ได้แล้วเมียบ้านเมียบ้านไปเจ้าไปพาย
ทำให้ชายหนุ่มรีบหันหัวเรือไปและไม่กลับมาอีกเลย อย่าจือบัดเนี่ย ชาวสยามส่วนใหญ่ยังต้องทนใช้ชีวิตและกิจวัตรประจำวันร่วมกับความร้อนแบบหลีกหนีไม่ได้ ทั้งการเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ Under the Sun for ฝูง cows การทำงานร่วมกับเตาปฏิกรณ์ การนำฝูง cows ออกไปดื่มน้ำกลางแจ้ง ถ้าเราผ่านความร้อนระดับนี้ไปได้ กระทะทองแดงก็เป็นเพียงทะเลกรุงเทพหลังจากนั้น สอง ปีต่อมา ท่านเซอร์โปรเท็กซ์ลาเวนเดอร์ ผู้นำลาเวนเดอร์สเข้ามาในสยามประเทศ ทำให้ชาวสยามไม่รู้จักความร้อนอีกต่อไป เพราะ Protex Lavender Ice Freeze สูตรใหม่จาก Protex ช่วยเปลี่ยนความร้อนดั่งนรกแตกของชาวสยามให้เป็นโลกแห่งความเย็นสุดขั้ว แม้อยู่กลางแดดก็ไม่ร้อน โปรโมชั่นพิเศษจาก สามสิบสี่ บาทเหลือเพียง ยี่สิบห้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม หาซื้อได้แล้ววันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น รีบไปเลย เดี๋ยวหมดโปร
S R C C E ไปเอาไปซี
ญี่ปุ่นนะแปลสิ ในฐานะที่ข้าเป็นล่ามแห่งอโยธยา นี่คือท่านเซอร์ Protex Lavender ท่านเซอร์บอกมาว่า ชาวสยามไม่ต้องทนต่อความร้อนอีกต่อไป เพราะท่านเซอร์ท่านมีแป้งเย็น Protex Lavender Ice Freeze สูตรใหม่ มาให้กับชาวสยามทุกคนได้สัมผัสความเย็นแบบสุดขั้ว แม้อยู่กลางแดดกลางความร้อนแบบนี้ก็เย็นได้ ให้ความรู้สึกเหมือนมีแอร์ติดตัวไปด้วยทุกที่ ถึงแม้นั่งตากแดดก็เย็นสุดๆ เหมือนว่ายน้ำไปกับถังน้ำแข็ง ทาแล้วหอมเย็นสดชื่นผ่อนคลายเหมือนอยู่ริมน้ำมิสซิสซิปปี แถมยังช่วยดูดซับเหงื่อถึง สาม เท่า หอมดอกลาเวนเดอร์ผ่อนคลายอารมณ์ดี อย่ามัวรีรออิจฉาชาวสยาม รีบไปหา Protex Lavender Ice Freeze สูตรใหม่ เย็นสุดขั้ว หอมลาเวนเดอร์มาใช้ดีกว่า หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ปะเข้าไปหามาใส่กันดีกว่า
อันนี้บอกครับ
อือ
หอมครับ เย็นชื่นใจ
จานคอเถอะ
เอ้าอาจารย์ ไปซื้อเซเว่นครับ อาจารย์
คนไปซื้อผ้าห่มเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์
โปรดิวเซอร์เราต้องซื้อฮีเตอร์แล้วนะเนี่ยโอ้ยทำไมวันนี้มันหนาวมันเย็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ย เอามาอีกห้าหกดวงได้ไหมเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ย